เอามวยคู่ที่สามเดินทางมาฮอดยกที่สี่ โอ้ยกที่สาม เอ่อยังพลิกไปพลิกมาต้นๆนั้นเบิ่งภาพซ่า แองซ้าย มีหมัดขวาวืดไป
โอ้เบิ่งภาพซาเดือแข่งซ้ายเข่าก้านคอเลยกัน
แม่นแล้ว
แต่ว่าฟื้นได้ ซ่อมได้ซ่อมดีฟื้นไว สำหรับมุมแดง เอาจะใส่ จุดนี้มาเป็นจุดได้เปรียบหรือบ่สำหรับมุมแดง จะพลิกสถานการณ์จากการเป็นห้องมาได้เปรียบหรือบ่ จะแซงผ่านหรือบ่จะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟหรือบ่ท่านผู้ชมมวยคู่นี้ติดตามกันต่อไป
เอาทาง มุมสีฟ้า คงเบ่งหรือว่าคำลา คำลาทีมงานสั่งให้อัดแล้วเข้าซ้ายเจอเข้าขวา เข้าขวาไปแลกแลกเข้ากันแล้วบาลูนี้ตีเข้าขวา มา เอายังคาอยู่เพียก ทางกรรมการทั้งเวทีอาจารย์ไพศาลทองยังออกมากลางเวทีคำลาจะมาตีเข้าซ้ายเน็บเข้ากกขาคำลาโอ้หักมาลูกนี้
ถือว่าใส่ลักใส่เหลี่ยมเข้าช่วยสำหรับคงเบ้ง ได้เปรียบนับแปด ได้นับแปดยกสาม มาถึงเปิดโอ้ยแข้งขวาดอกเออแข้งซ้าย แข้งซ้ายของคงเบ้งโอ้ยเข้าเต็มลำโตเต็มส่วง โอ้ดอกนี่งามเลยสำหรับ ซ้ายของคงเบ้ง เอาจะแซงผ่านหรือบ่สำหรับคำล่า บ่มีอย่างจะเสียแล้ว ย่างเข้าหาเปิดเกมหวังจะทวงคะแนนคืนไม่ได้ ผ่านหรือบ่ผ่านแซงผ่านได้บ่คำล่า โอ้ยจะดันเขาแต่ว่าตัวเองเสียเปรียบเสียหลัก ยังมีเวลายังมีเวลาสำหรับคำล่ามุมแดง ส่วนทางด้านคงเบ้งเลือกแทงเลือกเตะ ได้นับแปดได้เปรียบ แต่ว่าเป็นจองเพียง คงเบ้ง ย่างเข้าหาคำล่าเปิดเกม ผ่านหรือบ่ผ่านอาจารย์
ยังบ่ฮู้ยังมีโอกาสทั้งคำลา แต่ว่า ผ่านมานั้นฮับอาวุธหลายเกินไปหรือบ่ ถ้าว่าฮับอาวุธหลายเกินไปอาจจะมีหยุบมีสอดคือกัน ถึงว่าซ้อมดีอุ้ยมีศอกศอกมาอีกแล้ว คำลามื้อนี้ อันตรายแล้วมาเจอกับคงเบ้ง ขวัญใจสีโคตรเป็นค่ายใหญ่ มื้อนี้ได้เปรียบตัวใหญ่ทั้งคงเบ้ง แต่ว่ามุมสีแดงนั้น ระบบหายใจนั้นซ่อมมาดี แต่ว่าความเป็นมวยนั้นยังเป็นรองมุมสีฟ้า
ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจความเป็นมวย และการยืนระยะการฝึกซ้อมของมุมแดงถือว่าดีเลย ถือเตะปลายคางถือว่าถือเตะการคอยังอยู่ได้ ยังลุกขึ้นมาสู้ใจเกินห้อยเลยโอ้จังหวะนี้ ลุกขึ้นมา เอาได้ใดโอ้โหกรรมการต้องนับ ว่าได้ใดสำหรับทางด้านคำลาสิทธิ์จันเทง ยังไหวอยู่ยังได้อยู่โอ้สมเสยใจ ใจเกินร้อยอีหลี มาแล้วบุกแล้วบ่มีอย่างจะเสียแล้ว เสียนับไปอีกยกนี้ เปิดก๊อก เปิดยกก่อน พักก่อนท่านผู้ชมแล้วจึงมาติดตามชมมวยยกที่นี่